สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้เฮียป๋อง เข้าสวนจะพาไปชมการทำยางนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาตัดยางและกลับยางกัน เดี๋ยวไปดูวิธีกันเลยครับผม เดี๋ยวจะเอาไป ทำเป็นกระถาง เดี๋ยวมาดูวิธีกรีดและกลับเป็นกระถางนะครับ ว่าจะทำยังไง เดี๋ยวทำให้ดูนะครับผม อุปกรณ์ก็มีเนี่ยใบมีดคัตเตอร์เอาอันใหญ่นะครับ มันมีอันใหญ่กับอันเล็กให้ซื้ออันใหญ่มา เนี่ยครับ แล้วมาดูล้อยาง มันก็จะมีส่วนที่มันเป็นเขาเรียกอะไร ดูพวกซีรีส์ดูอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะมากรีดตามเนี้ยครับผม กรีดตามนี้เลย กรีดไป สองเที่ยวก็ขาดแล้วครับนี่เป็นยางรถเก๋งก็จะจะกลับง่ายอยู่ อย่าอย่าอย่าขีดดู แต่ยังไม่เคยทำนะครับเดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะกลับยากง่ายขนาดไหน นะครับวิธีการกรีดยาง เนี่ยเอามันให้ชิดเส้นขอบ ขอบนอกนะครับ เพราะถ้าเกิดไปโดนไอ้ขอบไอ้ขอบยางมันจริงๆมันจะมีเส้นใยอยู่ แล้วมันก็ จะทำให้เรากรีดยากเป็นเป็นเส้นใยเหล็กนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวมีดกรีด กรีดเนี่ยครับแล้วก็จะขาดหลุดมา เนี่ยมันกรีดสักสองรอบก็จะเป็นอย่างนี้แล้วครับผม ก็ออกมาเป็นอย่างนี้แล้วก็เอาไอ้ส่วนตัวเนี้ยออกไปก็จะทำเป็นฐาน แล้วไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวเราจะกลับทำเป็นกระถาง เดี๋ยวมาดูวิธีการกลับให้มันเป็นกระถางนะครับ อุปกรณ์แล้วก็มี เสาครับ เนี่ยที่มันอ้าอยู่หน่อยเดียว เนี่ย มันอ้าอยู่หน่อยหนึ่งเดี๋ยวเราก็ยางมายัดเลยครับ อ่าไหนเอายางลงมายัดเลย ให้พี่ชนให้พี่ชนช่วยยางยัด แล้วก็พลิกกลับ นี่เลย นี่ โอ้โห นี่ขนาดยางเก่านะถ้าเกิดเป็นยางที่เปลี่ยนมาจากไอ้นั่นใหม่ๆ แล้วก็ไล่ไปอย่างเงี้ยครับ อืม เนี่ย ไล่ไปเรื่อยๆ ให้มันมันมันเหลือน้อยที่สุดนะครับผม เนี่ยครับ อ่านี่เป็นอันชิ้นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรากลับ กลับเลยทีเดียว มันจะกลับยากครับช่วงนี้ แล้วก็แล้วก็เอาเคี้ยวเอาเคี้ยวแล้วก็เลื่อนไปทางนู้นหน่อย อ่า
ต้องต้องกลางกลาง
โอเค ได้แล้ว อ่ะเอาลงเลย นี่ พอได้แล้วก็มาเหยียบแต่งขอบหน่อย นี่ นี่มันยางกระด้างหน่อยนะครับ ท่านผู้ชม ถ้าเกิดเป็นยางที่มัน ใหม่ๆนะ มันจะนิ่มกว่านี้หมายถึงว่ารถที่เขาเลิกใช้ใหม่ๆนี่เป็นไง เป็นไงครับวิธีการกลับยาง โอ้โห ทำไปแล้วเฮียป๋องนึกว่า มันจะว่าง่ายก็ง่ายมันจะว่ายากก็ยาก แล้วแต่คนว่า มันจะมีความชำนาญขนาดไหน นะครับ ผมดูแล้วยางที่ผมเปลี่ยนใหม่มาเนี่ย มันจะกลับง่าย เออมันจะกลับง่าย แล้วแต่ผมจะกลับสองคนนะครับผม ก็แสวงเครื่องเอาครับในไร่มีอะไรก็เอาไปทำกลับเอาพอดีมันมี ตอกเสาแล้วเสามันอ้าอยู่เป็นง่ามอย่างเงี้ยผมก็เอายางใส่เข้าไปแล้วพลิกกลับอ่ะ ก็ทำกันสองคนคนเดียวก็มันแข็งอยู่ครับผม คือช่วงเนี้ยมันร่วมสองปีแล้วรถสี่ประตูผมก็ไม่ค่อยได้ขับไปไหนมาไหน มันก็เลยกระด้างก็เลยไปเปลี่ยนพอวิ่งแล้วมันแข็ง แต่ยางเนี่ยมันมันยังไม่หมดดอกไม่หมดอะไรดีครับ แต่ถ้าเกิดหมดดอกแล้วยางบางๆเป็นยางรถเก๋งเนี่ยจะกลับง่าย นะครับคนเดียวก็น่าจะกลับได้ มันมีเขาดูจาก YouTube อยู่ดูจากอะไรก็มันเขาดูกันกลับกันก็ง่ายๆโอ้โหแต่เรากลับนี่เล่นสองคนเลยครับ อ่าต้องไม่ให้มีผู้ช่วยมาช่วยกลับนะครับช่วยทำแต่กรีดกรีดง่ายอยู่ครับผม กรีดกรีดง่ายอยู่ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้เฮียป๋องนะครับต่อไปจะเป็นอะไรกับเฮียป๋องเข้าสวนนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย